นี่ด้านนี้ไหมด้านนี้ไหม เห็นบ่เห็นบ่นี่ควายหนูควายหนูนี่ควายหนู โอ้ยมีหมามานำมัน มื้อนี้บ่หมานพี่น้องมื้อนี้บ่หมาน มันแล้วแต่มือมันนะครับแล้วแต่มือ นั่น นั่น มื้อนี้ได้ย้อนหมาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมื้อนี้ สิมาใส่บ่วงหนูครับมื้อนี้สิมาใส่บ่วงหนู มื้อนี้ก็มีบ่วงมาบ่หลายครับมีประมาณ15หลังนะครับกับเหล็ก2อัน นะครับสำหรับ อันนี้ก็คือห้ำผสมกับข้าวเปลือกนะครับห้ำผสมกับข้าวเปลือก เพื่อหยังกับพี่น้องเพื่อ หนูมันจะหอมครับพี่น้องหนูมันจะหอม ที่สังเกตเห็นป้ายสีแดงๆตัวนี้ก็คือ เพื่อสัญลักษณ์เพื่อป้องกันบ่ให้ กับมันเสียนะพี่น้อง บ่ให้กับมันเสียเพื่อที่จะเฮาจะเห็นง่ายๆ นะครับสำหรับตอนนี้ก็มาถึงป่าแล้วพี่น้องนี่ป่าแถวนี้ละ มันสิได้หลายบ่นะเพราะฉะนั้นเฮาต้องไปใส่เบิ่งแล้วก็ถ้ามายามเบิ่งมื้ออื่นนะครับมาติดตามกันมาเลยครับพี่น้องมา การใส่หนูนะครับต้องเบิ่งดานมันใหม่ๆนะครับเบิ่งดาน มันแลนบอนะครับ ดานมันแลนบอ โอ้ตัวนี้ดานใหม่ๆเลยตัวนี้โอ้ได้มองใส่แล้วมองนึงได้มองใส่แล้วมองนึงพี่น้องมาใส่แล้วกันมาใส่แล้วกัน โอ้เลยตัวโคตรถ่ายคลิปเด้อมื้อนี้ ดานใหม่ๆเลยพี่น้องดานใหม่ๆ เอามากันแล้วมานำบาดนี้อีมีน้อย มาเขากล้องน้ำเขาเลย การเฮ็ดบวงนะครับเฮ็ดบวงนะครับนี่เฮ็ดบวงนะครับเฮ็ดบวง ก็พอประมาณล้มหัวของหนูนะครับเวลาใส่ก็ใส่พอประมาณจัก นิ้วหนึงนะครับอันนี้ว่าจะขอนะครับ ใส่ได้พี่น้องมัน เวลามาใส่ก็อย่าใส่ คำหลายนะครับเพราะว่าหนูมันจะได้กิน นะครับหนูมันจะได้กินเวลามาใส่ก็ประมาณ จักบ่าย2 โมงหรือเที่ยงกว่าๆเที่ยงเศษๆนะพี่น้อง ตัวหนูมันได้กิน ปากลงแน่นๆ เรียบร้อยพี่น้องนี่สัญลักษณ์แดงแจ๊ดเลยเห็นว่าแต่เฮาบ่อยากให้คนเห็นนะก็หักบกไว้แน่นิดๆนึง แหน่ปกไว้เพื่อบ่ให้คนเห็น นั่นเห็นบ่หมาก็มานำบาดนี่โอ้ยตายแล้วบาดหายางหาใส่เด้พี่น้องใส่บ่วงหนูเนี่ยมันบ่แม่นของง่ายเด้ มันหายากนะครับเพราะว่าคนมันใส่หลาย คนใส่หลายคนอีสานบ้านเฮานี่กินหนูดีนะครับใส่หลาย บางมื้อก็คนก็เอาหมามาไล่แน่ เอาหมามาไล่นำแน่ก็ ลักบ่วงไปนำแน่หนูติดบ่วงก็บ่เห็นก็มีบ่วงเสียก็มีพวกขี้ลักก็มีนะครับ นี่หม่องนึงไม้นี่ก่อนอันนึง หาด่านก่อนเด้อหาด่านก่อน ด่านเก่านี่สังเกตง่ายๆพี่น้องสังเกตง่ายๆด่านเก่าๆนะครับด่านนี่มันจะมีหญ้าขึ้น หญ้าขึ้นแต่ว่าถ้าเป็นด่านใหม่นี่มันสิแปลนๆไปเลยนะมันสิมี หนูกัดกินแน่ กัดกินหญ้า เอาดักตัวนี้ก็จักหลังหนึ่งก็ได้ โอ้ เนาะ อุ้ยใหม่ๆเลยพี่น้องใหม่ๆเลยมาเบิ่งเบิ่งนี่ใหม่ๆคุยใหม่ๆนี่ มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง นี่นี่ด้านนี้ไหมด้านนี้ไหม เห็นบ่เห็นบ่นี่ควายหนูควายหนูนี่ควายหนู ควายใหม่ๆเลยครับนี่ควายใหม่ๆเลยนี่สรุปแล้วแถวนี้มีหนูนี่แถวนี้มีหนู แถวนี้มีหนูครับเดี๋ยวใส่บ่วงตัวนี้ไปก่อนจักหลังหนึ่ง เอาจากหลังมั้งเนาะเพื่อมันหมานเนาะ โอ้ยเมื่อยเด้หิวน้ำเด้ ไอ้เนาะเสียน้ำไม่กินมือกล่องบ่ถือน้ำมานำเลย สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้มื้อเช้านะครับคอยมายามติดตามกันต่อกันแล้วกันว่าสิหมานบ่หมานพรุ่งนี้เจอกัน มาพี่น้องมื้อนี้ ฮอดเป้าหมายนะครับนี่ เป้าหมายในการยามบ่วงนะครับมื้อนี้ โอ้ว่าสิหมานบ่นะครับ โอ้มีหมามานำ โอ้มีหมามานำ อากาศเย็นๆนี่มัน หนูมันจะบ่ค่อยออก หนูมันจะบ่ค่อยออกปานใดนะครับใส่ในดานนี่ไว้ บรรยากาศเย็นๆ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ ถ้าอากาศมันร้อนมันจะออกดีเนี่ย นะครับ อากาศมันร้อนโอ้ยทางก็ขึ้นยากพี่น้องเลยโอ้ย อากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้า อากาศเย็นๆช่วงนี้นะครับ หนาว อ้าวตัวนี้ก็บ่ถือว่าตัวนี้บ่ถือนะเอาไหม มาบ่ บวงหลุดบวงหลุดตัวนี้บวงหลุด โอ้ต้องมีหนูถ้ารวมแล้วแถวนี้มีหนูคัน ถ้ามันหลุดแล้วสิบ่ กู้บ่เก็บ นะครับเอาไว้ต่อ เพื่อรุ่นมืออื่น นะบางเทื่อมันก็ บ่เห็น ทางพี่ต่อมาทางพี่ต่อบาท นี่คันแม่นว่า มันมีหญ้าขาดแบบนี้หมายความว่าด้านนี้มีหนูนะครับนี่ด้านนี้มีหนูนี่หญ้าคือหนูมากัดหญ้า หนูมากินยอดหญ้า หรือหากหญ้าอ่อนๆ นี่ควายนี่ใหม่ๆเลยครับนี่ใหม่ๆเลยนี่ เห็นบ่นี่เห็นเนี่ยควายหนูนี่ใหม่ๆเลยนี่ ถ้าควายหนูใหม่ๆเนี่ยมันจะ เป็นขี้ใหม่ๆนะ มันจะมาขวดกิน หรือขวดหูไว้ยามมื้อเช้าไอ้ตอนกลางคืนนี่ ใหม่ๆเลยครับดานตัวนี้ ก่อน นี่ ฟองได้อีกเนาะบวงบัดนี้เนาะ เบิดแล้วบ่บัดนี้ เฮ้ยมันดูอีหยังดินี่ ห่วย หมากับพ่อหมา ตัวนี้ผ่านเลย หมากับพ่อหมา วันนี้บ่หมานพี่น้องวันนี้บ่หมาน มันแล้วแต่มือมันนะครับแล้วแต่มือ นั่น นั่น อ้าวได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วพี่น้องได้แล้วตัวนึง นี่เห็นว่านี่ เดี๋ยวได้จะเลย นี่ได้แล้วครับนี่ มันหลุดออกมาครับบ่วงนี่โอ้หนูใหญ่ตัวนึงนี่พี่น้อง เอาบ่วงออกมาเลยนี่ ได้หนูใหญ่ตัวนึง โอ้ยหมานหมานมันนี่มันหมาน ตัวนึงแหละครับตายแล้วหลุดบ่วง ถือหมากัดครับบางนึงนี่โอ้ยมีหมามานำมัน เฮ้ยมันดูอีหยังดินี่ ห่วย หมากับพ่อหมา หมากับพ่อหมา โอ้ยมีหมามานำมัน ถือหมากัดครับบางนึงนี่ อีหมีมื้อนี้ได้ย้อนหมาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ได้ย้อนหมาเด้อพี่น้องเด้อ ท่านแหลกมาหาบ่วงบ่เห็นครับนี่มาหาบ่วงบ่เห็น ได้ยินเสียงยางมาแต่พุ่น ได้ยินเสียงหมากัดหนูนะครับนี่อีดอีดว่าซั่น เจ้าของลืมบ่วงนะครับลืมบ่วง แท้ๆแล้วหนู ดึงบ่วงออกมานะครับนี่เห็นบ่ คือการเสียบหลักนะพี่น้อง บางเทื่อเฮาก็บ่ต้องเสียบแน่นแห้งนะครับ แต่ถ้าเสียบแน่นแห้งเฮาก็ต้องมีหญ้าเห็นบ่ มันจะเกี่ยวหญ้าเกี่ยว ไว้นะครับเพื่อหยัง เพื่อบ่วงจะขาดครับนี่บ่วงตัวนี้ผมใส่บ่วงไอ้ เบอร์13นะครับบ่วงเบอร์13โอ้ยใส่งามพี่น้องใส่งาม ใส่งามใส่งามนะครับมื้อนี้ได้หนึ่งแต้มนะครับมื้อนี้ หนึ่งแต้มพอดีแล้วพี่น้องเอ้ยต้มขมๆต้มขมๆครับพี่น้องมื้อนี้ อ้าวได้แต้มหนึ่งแต้มหนึ่ง โอ้ได้กินยอนหมาเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ได้กินยอนหมาเนาะมื้อนี้เนาะ ใส่สวยนะครับมื้อนี้ใส่สวยเบิ่งเบิ่งเบิ่งใส่สวยโอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ถอแขนเลยถอแขนเลยมื้อนี้อ้าวใส่ถอแขนเลย มันหมานมันหมานพี่น้องมื้อนี้ได้แต้มหนึง โอเคครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับเช้านี้นะครับได้หนึ่งแต้มนะครับ บ่วงใส่บ่หลายพี่น้องบ่วงใส่ประมาณ13หลังนะครับ ใส่13หลังนะครับบ่นี้ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จอยู่นะครับได้แต้มหนึงนะครับพอดีละเป็นอาหารแซ่บๆสำหรับมื้อนี้นะครับ บ่วงเทื่อแรกหาบ่เห็นได้พี่น้องหาบ่เห็นแต่ว่าได้ย้อนตัวนี้ครับนี่เนี่ยได้ย้อนตัวนี้ครับโอ้ยมีหมามานำมัน เฮ้ยมันดูอีหยังดินี่ ห่วย หมากับพ่อหมา ไปส่งซิกส่งเสียงบอกว่าอ้าวมีหนูนะครับนี่ได้ย้อนหมานะครับมื้อนี้สำหรับหนึ่งแต้มนะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ